สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานตัว Histogram Graph นะคะ ตัว Histogram Graph เนี่ยเอามาใช้อะไรนะคะ ก็คือชาร์ตตัวนี้เราจะเอามาใช้ในการดูข้อมูลนะคะ กระจายข้อมูลนั่นเองว่า ข้อมูลมันไปตกอยู่ในช่วงข้อมูลไหนบ้างยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีเงินเดือนพนักงานของทั้งบริษัทนะคะ ทีนี้เราอยากรู้ว่า พนักงานของเราส่วนใหญ่เนี่ยมันไปตกอยู่ในช่วงเงินเดือนเท่าไหร่ นะเราสามารถที่จะใช้ตัว histogram ตัวนี้มาช่วยได้นะอ่ะเริ่มต้นเลยก็คือ เราก็จะคลุมช่วงข้อมูลที่เราต้องการที่จะสร้างกราฟ นะคะ จากนั้นไปที่ insert นะคะ ไป insert กราฟโดยหนิงจะเลือกตรง recommend เลย นะคะ นี่มันจะสร้างขึ้นมาให้ เห็นไหมมันจะเป็น histogram กราฟตรงนี้ นะ เราสามารถที่จะโอเคเอาเลย นี่หลังจากที่ได้ชาร์ตมาแล้วเห็นไหมคะ มันจะกำหนดมาให้เรานะคะ ตัวใน Excel มันเลือกมาให้แล้วนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 แท่งนะคะ มีชาร์ตอยู่ 5 แท่งนะ มันเลือกมาให้แล้วอ่ะเดี๋ยวหนิงขยับไปอีกนิดนึง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูว่าเนี่ยไอ้ช่วงข้อมูลตัวเลขที่มันกำหนดมาให้เนี่ย เราโอเคไหม ถ้าเราไม่โอเคนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เราอยากเปลี่ยนนะคะ ก็คือมาเลือกตรงนี้ นี่ แล้วเลือกไปที่คลิกตรงนี้ไปทีหนึ่ง นะคะ เลือกคลิกไปที่แท่งกราฟนะคะ นี่ horizontal axis ตรงนี้นะคะ คลิกไป จากนั้นเรามาเลือกตรงนี้ค่ะ นี่ bin width นะคะ ตัว bin width คือช่วงของข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการที่จะให้อะไรนะคะ ช่วงความกว้างของข้อมูลที่เราจะกำหนด สมมุติว่าหนิงต้องการช่วงความกว้างของข้อมูลจากตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันเป็น 10,000 ถึง 31,000นะ เราบอกว่ามันครั้งละ 21,000เราบอกว่าเอาครั้งละหมื่นพอ เอาช่วงละหมื่นพอนะคะ เราก็ใส่แบบนี้เป็นช่วงละหมื่น ถูกไหมคะ แล้วก็ข้อมูลสูงสุดมันจะมี 900,000อะไรเงี้ย แล้วมันเป็นข้อมูลที่เล็กน้อยนะคะหนิงบอกว่าข้อมูลสูงสุดนะคะ ตรงนี้นี่ overflow bin ตรงนี้นะคะ ข้อมูลสูงสุดให้ไปตัดที่ 70,000 เลย ก็คือสูงกว่า 70,000 ให้ตีว่าเป็นก้อนเดียวกัน สมมตินะคะ หนิงก็ใส่ตรงนี้เป็น 70,000 แบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นต่ำสุดนะคะไม่หนิงไม่ได้ใส่ไว้นะคะ เพราะว่าก็คือเอาตามข้อมูลต่ำสุดที่มันมีอยู่นั่นแหละ นี่ นะ จะเริ่มเห็นว่าถ้าเรากำหนดข้อมูลแบบนี้นะคะ ถ้าเรากำหนดชุดข้อมูลแบบนี้ มันจะได้กราฟข้อมูลออกมาทั้งหมดก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 จะเป็น 7 ช่วงข้อมูลก็คือ 10,000 ถึง 20,000 ถูกไหมคะ2ถึง3 3ถึง4 4ถึง5 5ถึง6 6ถึง7 แล้วก็ตั้งแต่ 7 ขึ้นไป นะคะ ซึ่งถ้าเป็นข้อมูลตามนี้หนิงถือว่าอ่ะโอเคนะคะ หนิงมองเห็นช่วงข้อมูลที่เห็นได้ชัดขึ้นนะ อันนี้คือในเรื่องของช่วงข้อมูลเราโอเคแล้ว ถ้าเราโอเคแล้วหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็อยู่ที่ขั้นตอนของการตกแต่งกราฟของเราแล้วนะคะ ว่าเราจะตกแต่งยังไงนะอ่ะ ก็ทั่วๆไปอะค่ะ ตกแต่งกราฟเนาะ ก็ double click เอาเลยนะคะ สมมติว่า ตรงชาร์ตตรงนี้นะคะ gap width ของมันนะคะ ก็คือแบบช่วงห่างของกราฟเห็นไหม gap width ตรงนี้นะคะหนิงเอาสัก 10ละกัน มันจะได้ห่างๆกันออกมาหน่อยนี่ มันจะได้เห็นแบบเป็นชาร์ตของใครของมันนะคะ นอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกตัวเลขข้างๆ ตรงนี้เราจะเอาไหม ไม่เอาก็คือเอาทิ้งนะคะ แล้วก็มา insert ตรงนี้เข้าไปก็คือเอาตัว data label ตรงนี้ขึ้นมาใส่แทนนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ จากนั้นไอ้ตัว grid line ตรงนี้เราจะเอาไหมนะคะ ถ้าไม่เอาก็คือเอาออก นี่ แล้วก็ตกแต่งกราฟของเราได้เลยนะ ชาร์ตตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าอะไรคะ เป็น ข้อมูลการกระจายค่าจ้างละกันนะนี่เขียนว่าเป็นข้อมูล การ กระจาย ค่าจ้างอ่ะแบบนี้ละกันนะ ตรงนี้เราก็จะเอาแบบตกแต่งเองได้นะคะ เราจะเอาตัว ใหญ่กว่านี้ อะไรเงี้ยได้เลยอ่ะสมมตินะ ใส่เป็นตัวสีดำๆนะคะ ตัวหนาใหญ่กว่านี้นิดนึง ให้อ่านง่ายๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้อมูลการกระจายค่าจ้างนะ ตัวเลขตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะ มันตัวเล็กไปนะ มองไม่เห็นอ่ะใส่สีดำๆไป ตัวหนาๆขึ้นหน่อย แบบนี้ได้เลย นะคะ ส่วนชาร์ตนะคะ ถ้าอยากได้แบบ ชาร์ตละสีเลยก็ได้นะคะ สมมติอ่ะ ก็ไปเลือกเทสีตรงนี้ใส่ไปเลยนะอ่ะสีนี้ไปหนึ่งนะคะ อ่ะสีน้ำเงินไม่เปลี่ยนให้มันเป็นสีนั้นแหละอ่ะอันนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี เป็นสีอ่ะเหลืองๆก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสี แล้วกันนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เราชอบเลยว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรยังไงแบบไหน ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยมันเทสีใส่ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะว่าเรา ชอบสีอะไรยังไงแบบไหน นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยในการ จัดการนะคะ อันนี้เห็นไหม ก็ได้ชาร์ตแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะใส่สีเข้าไปอีกนิดนึงแล้วกันตัวเลขมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ใส่ตัวหนาๆนิดนึงนี่เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ตัว Histogram Graph ที่มันกระจายอัตราค่าจ้างให้เราได้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า ลูกจ้างเราที่อยู่ในช่วงเงินเดือน 10,000 ถึง 20,000 มี 16 คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม มันก็จะเริ่มเห็นตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราจะได้เริ่มรู้ว่า ข้อมูลตรงส่วนไหนที่มีแบบรายได้พนักงานมันกองมากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่เป็นตัว Histogram นะคะ ในการเอามาใช้ในการกระจายข้อมูล ไม่ใช่แค่ตัวข้อมูลค่าจ้างนะคะ เป็นข้อมูลอย่างอื่นก็ได้ ถ้าสมมติว่าอย่างแบบ แผนกบัญชีมีข้อมูลตัวเลขที่เป็นค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สอย่างอื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอามากระจายดูว่า หลักๆแล้วเนี่ยมันไปตกอยู่ที่แผนกไหนในช่วงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเอาพวกนี้นะคะไป เรียกว่าอะไรคะไปปรับใช้ได้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ มาเจอกันอีกทีในการเรียนรู้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ